สวัสดีจ้า เจอกันในป่าอีกแล้วพี่น้อง วันนี้พา เจ้าตัวนี้มาเดินเล่นจ้า แล้วก็จะมาจอบเห็ดด้วย ว่าสิ มีบ่พี่น้องจ้าฝนตกชุ่มสามสี่มื้อ เห็ดหูหนูเขาสิออก ก็สิมาเบิ่งว่า สิพอได้เก็บบ่มันออกยังมันบานใหญ่ยังเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็พาหมาน้อยมาย่างเล่นพร้อม นี่จ้ะ ความสุขของเขาที่เขาได้เดินเล่น ไปพี่น้องจ้าไปหาเห็ดหูหนูนำกันจ้า เข้าป่าชมบรรยากาศอีกแล้วจ้า ใบไม้กำลัง ออกเป็น สีเหลืองร่วงกำลังจะร่วงหมดแล้วจ้ะพี่น้อง เขียว เขียวบนเหลือง วันนี้จะมาจอบเห็ดหูหนู ฝนตกหลายวัน เห็ดหูหนูเขาจะออก เมื่อฝนตกแฉะๆมากๆนะพี่น้องมาดูกันว่ามีไหมจ๊ะ แฉะฝนตกแฉะๆหน่อยนี่เห็ดหูหนูนี่อย่างสวย ว้าวเราเล็งมาแต่ไกลแล้ว นี่ สวยจริงๆเลยว้าวกำลังดีเลยพี่น้องจ๋า ดูสิ นี่ สวยกำลังดีเลยขนาดนี้ นี่อีกจ้ะ เนี่ยเนี่ยกำลังงามเลยเนี่ยนี่เนี่ย ขนาดเนี้ยขนาดนี้กำลังดีเลยล่ะพี่น้องกำลังสวยเลยจ้ะดูสิ ว้าว นี่ขอหนึ่ง อย่างงามเลยอ่ะ นู่นอีก นี่ถ้าฝนตก เราไม่เคยผิดหวังเลยพี่น้องเลยนี่ เออ งามมากเลยอ่ะ ว้าวสีสวยมากเลยพี่น้องดูสิเห็ดหูหนูเรา นี่ถ้าฝนตกไม่เคยผิดหวังเลยพี่น้องฝนตกช่ำๆหน่อยนี่ เห็ดหูหนูเขาจะออกได้สีได้สวยมากเลย บานขนาดนี้กำลังดีเลยพี่น้อง เก็บแล้วเก็บโอ้ยดู ค่ะ ดูอ้อมป้อม เนี่ย งามมากเลยอ่ะ วันนี้ไม่ได้ถุงมือมาพี่น้อง เอาแต่ถุงมาเผื่อฟุก พาหมาน้อยเดินเล่น ได้จริงๆเลยอะ อย่างงามเลยอะ โอ้ย แน่นมาก กำลังดีเลยขนาดเนี้ย สวยจริงๆเลยเห็ดหูหนู โอ้โห ไม่เละด้วย บานกำลังดี โอ้ย ดูสิ ดอกกำลังดี เป็นไข่ก็มีอยู่พี่น้องจ๋า ถ้าฝนตกช่ำๆนี่แหละ เสียดายไม่ได้ไปป่าไกลพี่น้อง โอ้โห ดูข้างล่างนี่ เต็มเลยอะ นี่จ้ะ อีกหน่อยเราจะได้ดูเห็ดหูหนูแช่แข็งนะพี่น้องจ้ะ หน้าหนาวเนี่ยมีหิมะเขาก็จะแข็ง ขนาดนี้กำลังดี ว้าวว้าวว้าว นี่ ข้างล่าง ไข่ตะมุบมุบ สวย ถ้าเขาเกิดในต้นช่อพุ่มพี่น้องจะเขาสี สีสวยขาวสะอาดเลยพี่น้อง แดดส่องแดดส่อง นี่ เห็ดหูหนูอะไรใหญ่จังเลย แดดส่องล่ำไร งาม เก็บแต่ดอกสวยๆพี่น้อง โอเค อุ้ยอุ้ยสวยดิ นี่ เออจะใหญ่ปานนี้เนี่ย โอ้ ใหญ่จริงๆเลย นี่ อันนี้ก็ใหญ่ อือหือ อันนี้ก็ใหญ่ โอ้โห เห็ดหูหนู โดนน้ำ โอ้ยถ้าไปป่าที่เขามีเห็ดหูหนูพี่น้องคงจะเยอะ แต่มันไกลบ้านพี่น้องจ้ะ ต้องนั่งรถไปอีก เก็บใกล้ๆบ้านนี่แหละ ก็ได้กินแล้วจ้ะ นี่ ที่แรกแดดดีดีแดดหายไปแล้ว อันนี้เหี่ยวมากละ พี่น้องจ๋าเก็บแป๊บเดียว ได้พอกินแหละ ดูดิเห็ด ทั้งใหญ่ทั้งสีสวยมากเลยอะนะ โอ้ดูดอกนี้ อือหือ หือ สวยงามมาก เห็ดหูหนูหรืออะไรเนี่ย หน้านี้พี่น้องจ๋า หน้าฝนยังสิ สิมีแต่เห็ดหูหนูพี่น้องจ๋า โอ้ยถุงค่อยขาด เห็ดข่อยสิบ่เหี่ยติพี่น้องจ๋า น้ำของถุงพลาสติกขาด ฮะ หน้าฝนก็สิมีแต่เห็ดหูหนู พอได้กินเห็ดหูหนู อันเนี้ย อุ้ยเหี่ยวหมดแล้ว ไปต่อไปต่อ มีไหม มีอีกไหม น้ำของถุงขาด กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เริ่มมืดแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณ สามโมงครึ่งแล้วพี่น้องจ๋า อากาศ มันก็สิมืดจักหน่อยก็สิ กลับบ้านแล้วยังกลับบ้านแล้วจ้ะ นี่บรรยากาศในป่าพี่น้องจ๋า นี่ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วก็จะร่วงโรยจ้ะ นึกว่าคนเดินข้างหลัง <laughs> คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามด้วยจ้า